สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่เกม Warrobots อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะลองใช้หุ่นยนต์ Typhon นะครับ ติดมากับปืน Weber นะครับสี่ สี่ตัวนะครับ ว่าจะมีความ เหมาะสมหรือเปล่านะครับสำหรับปืน Weber ที่ติดกับหุ่น Typhon ซึ่งเป็นปืนระยะ แปดร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ซึ่งก็จะเป็น ปืนระยะกลางไปค่อนข้างไกลนะครับเป็นระยะไกลนะครับ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ นี่เป็นเกมแรกนะครับที่เราลอง อันนี้ผมติดมากับโมดูลตัว break shield นะครับตัวทะลุเกราะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนใช้เยอะนะครับสำหรับหุ่น ไซเรนนะครับคิวแรกครับของเรา อันนี้หุ่นสกายลอสนะครับ เปิดโหมดความสามารถอยู่นะครับตอนนี้เรายิงทะลุมาแล้วเหลืออยู่ครึ่งหลอดนะครับ ก็จะมีหุ่น sniper ตัวไกลๆด้านนู้นนะครับด้านขวานะครับที่เล็งเราอยู่ เนี่ยครับสกายลอสเปิด ความสามารถอยู่นะครับแต่ว่า break break shield เรายัง reload ไม่เสร็จนะครับ นะครับ reload เสร็จแล้วครับโอเคเปิดยิงทะลุเกราะครับเรียบร้อยครับสกายลอสตัวแรก ตอนนี้ผมแอบอยู่หลัง เสานี้อยู่นะครับสกายลอสตัวนี้จะเข้ามาหาเราแล้วครับ แต่ผมยังมีเพื่อนอยู่ข้างหลังอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มาสามลุมหนึ่งครับ พลาดแล้วนาย ผมเปิดใช้ความสามารถของหุ่น Typhon นะครับก็จะมีล็อก ล็อกดาวน์แล้วก็เป็น อี เอ็ม พี นะครับให้เปิดใช้ความสามารถของตัวเองไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ triple kill ครับ เนี่ยครับ break shield มาจัดการโอ้ไม่ตาย อีกดอกนึงเรียบร้อยครับ Rampage ผมส่งทอไปนะครับเมื่อสักครู่ นะครับลดไปครึ่งหนึ่งครับ ตอนนี้ไซรับเพื่อนเราบินแล้วครับเรียบร้อยครับเสร็จไซรับ ตอนนี้เรายึดเสาได้สองเสานะครับเดี๋ยวจะ มี ต้องเร่งเก็บเสาแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็โผล่มาครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผู้ต่อสู้โผล่ขึ้นมาแล้วเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้ที่ที่เราติดมานี่เป็นปืนระยะไกลนะครับ ก็ต้องคีประยะห่างไว้นะครับ ถ้าเข้าไปใกล้แล้วเราจะเสียเปรียบนะครับ เดี๋ยวผมรอไซรัปตัวนี้บินลงมาครับ ยิงครับ โอเค ลดไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือด ถึงโดน โดนเล่นงานเกินครับ ผมโดนเพ่งเล็งแล้วครับ เมื่อสักครู่ ดี เค นะครับ ไซรัป โอ้โห มันบินแล้วครับ มาเรียบร้อยครับ เสร็จ ดี เค Mark ทู นะครับ อะไรครับ เดี๋ยวผมไททันผมชาร์จเสร็จแล้วครับ เอาไททันมาสู้นะครับ ยิงไม่โดน <laughs> ไกลเกินนะครับ ยิงทะลุโล่นะครับ มาแล้วครับ ไททันมีนอตนะครับ ติดมากับปืนลำโพง แป๊บเดียวนะครับ เราเรียบร้อยนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่น่ารอด เรียบร้อยครับ ถ้าอยู่ระยะประชิดนี้เราสู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งอิโมกิลงมาครับ ติดมากับ ปืน ระยะ แปดร้อย เมตร เหมือนกันครับ ปืนเลเซอร์ มีขนาดกลางสอง ขนาดเล็กหนึ่งนะครับ แล้วก็ติดมากับ ตัวโดรนที่เป็น อิโมกิ อ่า ชื่ออะไร โด โดรนชื่ออะไรนะ ผมลืมไปแล้วครับ คล้ายๆกับว่ามีปืนสี่กระบอกเลยนะครับ ถ้าเปิดโหมดบินแล้วมันจะพรางตัวนะครับ ตอนนี้ต้องรีบเก็บเสาก่อนนะครับ ตอนนี้เสาเรายังเป็นรองอยู่นะครับ ผมติดมากับโมดูลล็อกดาวน์นะครับ ก็เดี๋ยวบินยิงแล้วก็ล็อกคู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปเก็บเสานะครับ มาแล้วครับ reload ล็อกดาวน์เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมล็อกหุ่น เนเธอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งทอไปครับ ส่งทอไปจัดการ เรียบร้อยครับ เสร็จทอเรา ปืนเลเซอร์ของอิโมกิ ติดมาสามกระบอกนี่ไม่ค่อยแรงนะครับ เพราะว่าถ้ามันถึงขีดจำกัดแล้วมัน ปืนมันจะร้อนนะครับ ถ้ามันร้อนแล้วมันก็ damage มันก็จะลดลงนะครับ เนี่ยครับ ปืนมันร้อน แต่ว่า มันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ คือมันทำ damage ได้ต่อเนื่อง แล้วมันก็จะช่วยให้อ่า ตัวยานแม่ของเราชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะชาร์จ เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เร็วขึ้นครับ ก็จะได้ยานแม่มา support ได้ได้เร็วครับ แต่เกมนี้เราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เหลืออยู่เสาเดียวครับ โอ้โห มีน็อตวิ่งมาตั้งแต่ซีกขวานู่นครับครับ ผ่านหน้าเพื่อนเรามาได้ยังไงครับ ไม่มีใครเห็นนายได้ยังไงเพื่อน ก็ ไม่รอดครับ เรียบร้อยแล้วครับ เกมนี้เรา ไม่น่าทันละ ส่งทอใส่ไทฟอนตัวนี้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ จบเกมครับ แพ้ สำหรับเกมแรกนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ สำหรับหุ่นไทฟอนที่ติดมากับปืนเวเบอร์ ก็ ต่อไปก็เป็น end credit เล็กน้อยนะครับ สำหรับ ปืนเวเบอร์ ตุ๊กแกนะครับ ถ้าจะต้องยิงก็ต้องยิงกับคู่ต่อสู้ที่ วิ่งช้าๆนะครับ ถ้าวิ่งเร็วแล้วเรายิง มันยิงไม่โดนนะครับ มันยิงเป็นแนวตรงนะครับ ปืนเวเบอร์ แต่เสียงมันจะไพเราะมากเลยนะครับ แป๊ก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 นี่เรียบร้อยนะครับ แต่ความสามารถของหุ่นไทฟอนนะครับ ที่มันยิง ล็อกแล้วก็ยิง คู่ต่อสู้เนี่ยมันยิงได้ที่ระยะ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ แต่ว่าปืนที่เราติดมานี่มันอยู่ที่ แปดร้อย เมตรนะครับ หมุนโลกิ <laughs> ผมเวลาผมเจอหุ่นโลกิผมมักจะหมั่นไส้นะครับ ผมจะชอบยิงหุ่นโลกิ โอ้ อันนี้ก็ไทฟอน เวเบอร์เหมือนกันครับ ลดไปครึ่งหลอด โอ้ แต่เรียบร้อยครับ เราไม่รอดครับ เกมต่อไปครับ นี้ดอกแรกครับ ลดไป หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งเร็วนะครับเมื่อกี้ เกมนี้ผมติดมากับโมดูลล็อกดาวน์นะครับ ทดสอบดูครับว่าจะ work หรือเปล่านะครับ มีระยะไกลนู้นนะครับ น่าจะเป็น บีมอส นะครับ ยิงดอกแรกลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยิงซ้ำๆเรื่อยๆนะครับ จนได้คิวมาครับ ส่วนอันนี้เป็นหุ่นมานะครับ เรียบร้อยครับ เราทะลุเกาะไปเรื่อยๆครับ ส่วนมากหุ่นมาหลังๆจะไม่ค่อย work นะครับ ผมทดลองดูแล้ว เกาะจะไม่ค่อยหนานะครับ เกมต่อไปครับ ติดมากับ shield break ครับ เนี่ยตัวแรกน่าจะหุ่นมานะครับ ยิงไปลดลดครึ่งหลอดนะครับ ส่วนด้านไกลนู้นต้องระวังนะครับ พวกหุ่น sniper ที่ติดมากับปืนพิษมานะครับ หรือว่า Reaper นะครับ ต้องต้องคอยระมัดระวังนะครับ เนี่ยนะครับ แป๊บเดียวมันทะลุเกาะนะครับ อ๋อ เรียบร้อยไหมอ๋อ เกือบไปครับ <laughs> ปืนแตกไปหนึ่งกระบอก เนี่ยครับ ล็อกหุ่น sniper ตัวนี้ก่อนครับ เรียบ เรียบร้อยไหม โอเคครับ เหลือสามก็ไม่กลัวครับ แต่กลัวอยู่ครับ ตัว ตัวไกลนู้น กลัวปืนพิษมาอยู่ครับ อันนี้หุ่นฟอลคอนนะครับ จะยิง ยิงไม่ ยิงไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถที่มันลดทอนความเสียหายจากปืนคู่ต่อสู้ได้นะครับ ขอล็อกไว้ก่อนนี้ ไม่โดนเหรอครับเมื่อกี้ ไม่โดนได้ยังไงครับ เหลือสามกระบอกก็ไม่กลัวครับ มา ออกมาสิเพื่อน เนี่ยครับ โดนเพ่งเล็งอยู่ครับ โอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เมื่อสักครู่ น่าจะหุ่นอิเลบุสนะครับ ใช่ครับ อิเลบุส แต่ปืนผมแตกไปสองแล้วขอ bye bye ก่อนครับ ไม่ไหวครับ เกมต่อไปครับ อันนี้ โอ้โห หุ่นสกายลอสครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดมากับโมดูลที่แบบทะลุอะไรนะครับ เนี่ย ยิงดอกแรกไปครึ่งหลอดครับ สกายลอสตายแป๊บเดียวเลยครับ ด้านไกลนู้นเป็นไทฟอนเหมือนกันนะครับ ติดมากับปืนเวเบอร์เช่นกัน น่าจะกำลังฮิตนะครับช่วงนี้ ผม โอ้ผมโดนยานแม่เข้ามาเมื่อสักครู่ดีนะครับ ที่มันไม่รุนแรงนะครับ ถ้าเนเธอร์นี่ยิงไม่โดนนะครับ ต้องล็อกไว้ก่อนเนี่ยครับ ล็อกไว้แล้วก็เคลครับ เรียบร้อย ต่อไปครับผม โอ้โห ดอกแรกครับ หุ่นมาครับ ครึ่งหลอดครับ ผมเปิดใช้โมดูล shield break แล้วก็ กดไปเต็มๆนะครับ เมื่อสักครู่ ครึ่งหลอด โอ้โห ไม่โดนครับ เมื่อสักครู่ เอาแล้ว เอาแล้วครับ ปืน ปืนโค้งนะครับ ติดมากับหุ่นมาเลย ก่อตัวนี้ครับ shield break เรา reload เสร็จปุ๊บ โอ้โห ดอกเดียวครับ ดอกเดียวคิวครับ เมื่อสักครู่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหุ่นอะไรครับ โอ้โห ประทับใจครับ อันนี้หุ่นไซราฟครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิงครั้งเดียวนะครับ สกายลอสเมื่อสักครู่ครับ ตกน้ำไปแล้วครับ ลงไปเล่นน้ำแล้วครับ อยากเล่นน้ำนะครับ อืม คือ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อสักครู่ ตอนนี้เรา จับเสาได้สามเสานะครับ เรียบร้อยครับ มันทะลุ last stand นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเนเธอร์นี่ ต้องแอบก่อนนะครับ ยิงไม่ค่อยเข้าครับ ตัวเล็กๆแต่มันมีเกราะนะครับ ต้อง อ๋อ มันเห็นแล้วเลยครับ ขอล็อกก่อนเพื่อน อืม จังดอกหนึ่ง เสียอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันสู้ระยะประชิดนี่มันจะเสียเปรียบมากนะครับ มันเป็นปืนระยะไกลนะครับ แต่เนี่ยครับ เนเธอร์มันมีเกาะยังไงครับเนี่ย มันตัวเล็กๆมันเกาะอยู่ตรงไหนวะ อืม ดีครับ มีเพื่อนมาช่วย ขออิลิบูตตัวนี้ไหม อันนี้เป็นหุ่นไททันนะครับ อืม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ต่อ ต่อการยิงหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยครับ ครั้งนี้น่าจะ สามสิบ ครับ อีกสักดอก อ้าว ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ เมื่อกี้ ขอตัวนี้ครับ ใส่รับ โอเคครับ เพื่อนเราจัดการไป อิลิบูสตัวนี้ครับ ผมส่งทอไปครับ โอ้โห มันเดินหนีนอกวงครับ อ้าว เดิน เดินกลับมาครับ โอ้โห โดนเหมือนกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ